ช่วงไหนนั่งทำคอมนานๆมาอีกแล้วค่ะ อาการปวดคอ บ่า ไหล่ หลังล่าง บางทีก็ร้าวขึ้นไปที่หัวจนเป็นไมเกรนเทียม รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องการหาตัวช่วยด่วนๆ วันนี้กิ๊ฟมาที่นี่ค่ะ Recovery Me คลินิกกายภาพบำบัด ที่นี่เขามีทีมนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่องมือที่ทันสมัย ขั้นตอนแรกพี่ๆนักกายภาพก็จะซักประวัติเราก่อนนะคะ ต่อด้วยการตรวจร่างกาย บอกเลยค่ะว่าพี่ๆนักกายภาพเนี่ยตรวจร่างกายละเอียดมาก ทำให้กิ๊ฟทราบอาการอื่นที่กิ๊ฟเป็นโดยที่กิ๊ฟไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับอาการของเราค่ะ เริ่มต้นจากการประคบร้อนนะคะ ช่วยทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น เนื้อเยื่อบริเวณที่ทำเนี่ยนุ่มลง ต่อด้วยเครื่อง พี เอ็ม เอส นะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ โดยเครื่องตัวนี้เขาจะไปกระตุ้นเส้นประสาท แล้วเส้นประสาทของเราเนี่ยก็จะไปกระตุ้นกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งนั่นเอง เครื่องนี้ก็อาจจะเจ็บๆหน่วงๆเลยนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งก็จะดีขึ้นเองค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ เป็นคลื่นเสียงที่จะลงไปที่ความลึก สามถึงห้า เซนติเมตร จะช่วยทำให้อาการปวดของเราลดลง ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และยังช่วยขับสารอักเสบออกไปด้วย ระหว่างทำอาจจะรู้สึกปวดร้าวไปตาม refer pain ได้นะคะ ของกิ๊ฟเนี่ยปวดร้าวลงแขนเลยค่ะ ต่อไปก็ติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อช่วยลดอาการปวด และนี่นะคะก็คือเครื่องที่กิ๊ฟว่าโหดที่สุดเลยค่ะ shock wave นะคะ เป็นคลื่นกระแทกค่ะที่จะไปช่วยสลายบริเวณที่มีพังผืดเนาะ ระหว่างทำเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บแล้วก็ร้าวประมาณหนึ่งเลยค่ะ
โอ้
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ยังไหวอยู่เนาะโอเคค่ะ
เจ็บดีค่ะ เจ็บดี <chuckles>
โอเค นี่แหละค่ะเจ้าก้อนนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยแหละเราต้องค่อยๆเอาออก
เจ็บเลย
เมื่อเราทำหัตถการต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปิดท้ายด้วยการสอนท่าออกกำลังกายให้เราที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านอีกด้วย ตรงนี้แหละค่ะกิ๊ฟชอบมากๆเลย แนะนำเลยค่ะที่นี่ Recovery Me คลินิกกายภาพบำบัด หลังทำจะรู้สึกเบาขึ้นสบายมาก เห็นผลดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย เครื่องมือก็มีครบหลากหลายและทันสมัย และที่สำคัญค่ะ คลินิกสะอาดบริการดีมากๆ ตอนนี้เขามีสองสาขานะคะ สาขาแรกที่อ่อนนุช แต่วันนี้กิ๊ฟมาสาขาที่สองค่ะ อยู่ที่คูบอน เดินทางไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่ Jazz Green Village ชั้นสอง ใครสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยนะ